มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บันไดเลื่อน BTS สถานีสุรศักดิ์ขัดข้อง บันไดเลื่อน BTS สถานีสุรศักดิ์ขัดข้องทำเอาผู้โดยสารประชาชน ร่วงเจ็บระนาว เจ้าหน้าที่รุดเข้าช่วยเหลือ เร่งสอบสวนโดยด่วนค่ะ วันที่ 20 สิงหาคม 2565 เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือประชาชน หลังบันไดเลื่อนที่สถานีรถไฟฟ้าสุรศักดิ์ขัดข้องนะคะ ทำให้คนที่อยู่บันไดพลัดตกลงมา บาดเจ็บทั้งหมด 27 รายค่ะ ทางนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังทั้งอาสาสมัครเพื่อเข้าปฐมพยาบาลประชาชน ที่ได้รับบาดเจ็บ โดยมีพยานเผยว่าบันไดเลื่อนเกิดขัดข้องนะคะ มีลักษณะไหลลงมาเอง จนเกิดเหตุขึ้นค่ะ เบื้องต้นมีการนำตัวผู้บาดเจ็บส่งยังโรงพยาบาล รักษาโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงนะคะ ขณะที่ตำรวจจะเข้าตรวจสอบสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ เพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ